สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแกะทั้งหมด สิบหก ซองเลยนะครับ ก็คือยกลังแบบนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ส่งเกรดน่าจะแบบลุ้นคะแนนดีๆได้เลยนะ เป็นการ์ดระดับที่ rare ที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ ก็จะมาเจอทุกสัปดาห์นะครับ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับ ใครหลงเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแกะขนมข้าวโพดอบกรอบตาโคโคริรสปลาหมึกนั่นเองนะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่างโคโคริและโอเดนย่านะครับ แถมฟรีการ์ดคาเมนไรเดอร์ยุคโชวะนะครับจำนวนซองละหนึ่งใบนะครับ การันตีเลเซอร์ทุกซองนะครับ ขนมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คุ้นเคยกันอย่างแน่นอนนะครับนะครับ แล้วก็จะมีตัวซองการ์ดอยู่ด้านหลังนะครับ ที่เพื่อนๆคุ้นเคยกับการแถมการ์ดอะไรพวกนี้ก็จะเป็นห่อสีทองนะนั่นเป็นโอเดนย่านั่นเองนะครับ ผมว่านะถูกใจนักสะสมสาย J Hero แน่นอนนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอาจจะรู้จักไม่เยอะนะครับ ผมจะรู้จักพวกมด วี หนึ่ง วี สอง วี สาม อะไรพวกนี้นะครับ เคยซื้อของเล่นอยู่บ้างนะครับสมัยแบบเด็กๆ แต่ว่าเอาจริงๆคือไม่ทันนะครับเออถ้าผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแกะทั้งหมด สิบหก ซองเลยนะครับ ก็คือยกลังแบบนี้เลยนะครับ ต้องขอบคุณบริษัท เอส พี อาร์ และทางพี่แซมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ส่วนระดับของการ์ดก็จะมีทั้งหมดหลักๆ คือ สี่ ระดับนะครับ ความพิเศษของการ์ดอันนี้คือ หนึ่ง อย่างก็คือซื้อมาแล้วได้แบบนี้มานะครับ ก็คือจะได้ขั้นต่ำคือ rare นะครับ ก็คือเลเซอร์ทุกใบนั่นเองนะก็คือฟอยล์ทุกใบนะครับ จะไม่มีแบบเกลืออะไรแบบนั้นเนาะ คือ R ก็สวยแล้วอะไรแบบนี้ แล้วก็ระดับที่หาง่ายที่สุดก็คือระดับ rare เนาะก็มีทั้งหมด สามสิบหก แบบนะครับ การ์ดโฮโลแกรมลายปริซึมนั่นเองนะครับ แล้วก็ระดับต่อไปเป็นระดับ Double R หรือ อาร์ อาร์ นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบหก แบบเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการ์ดโฮโลแกรมลายกาแล็กซี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ระดับต่อไปนะครับเป็นระดับ Super Rare Special หรือ เอส อาร์ เอส หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Secret Rare Special นะครับ มีทั้งหมด แปด บวก สอง แบบนะครับ ไอ้บวก สอง แบบความพิเศษมันก็คือเป็นการส่งซองขนมไปทั้งหมด สามสิบ ซองขนมที่กินหมดแล้ว แล้วก็เป็นการส่งซองไปนะครับทำให้ย้อนวันวานมากๆเลย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็คือการ์ดระดับเอ่อ เอส อาร์ เอส ที่เป็น สอง แบบ คือ สอง แบบนั้นก็คือหมดไปแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับต้องขออภัยด้วยถ้าใครมาดูคลิปผมช้าไปแล้วผมถ่ายช้าด้วยเนาะก็ต้องรอติดตามไว้นะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะก็คือเป็นการกินขนมหมดแล้วเก็บซองไว้แล้วส่งไปนะครับทางบริษัทก็จะสุ่มมาให้สองแบบนั้นว่าคุณจะได้แบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนว่ามันมีแคมเปญนี้อยู่นะครับต้องขออภัยด้วยที่คลิปผมออกช้าคนไม่เห็นคลิปนี้ช้าไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ระดับต่อไปเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันดีนะครับตอนนี้จะมีแค่ ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเป็นผลิตจำกัด หนึ่งร้อย ใบนะครับโอ้โหสวยมากเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้การ์ดอะไรบ้าง การ์ดหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็ตัวขนมจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับ ตัวขนมก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะแบบคุ้นกันแน่นอนนะครับ แล้วก็แถมตัวการ์ดก็จะเป็นขนาด สี่สิบห้า กรัมนะครับ ราคา ยี่สิบ บาทใน 7-Eleven นะครับ ถ้าอยากจะได้ก็ติดตามหน้าเพจทาง Big Head ทางเพจพี่แซมโอเดนย่าไว้ใน Facebook ได้เลยนะครับ เวลามีเปิดล็อตสั่งออนไลน์ในเซเว่นแบบเป็นแพ็คเป็นลังอะไรจะได้ทัน เพราะว่าเปิดแล้วมีจำกัดในแต่ละล็อตแต่ละล็อตอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ตัวการ์ดก็ feeling คล้ายๆเดิมเหมือนตอนเราแกะพวกการ์ดโอเดนย่าอะไรพวกนี้นะไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดโอเดนย่าก่อนอันนี้ที่แถมจากขนมโอเดนย่าห่อทองในตำนานนั้นก็จะมีสองใบนะครับประกบคู่กันมา แต่นี่ก็คือมีใบเดียวแต่ความพิเศษของเขาก็คือ มันเกลือที่สุดอ่ะมันคือ R ก็คือ R มันก็เป็นการ์ดลายปริซึมแบบแบบโฮโลแกรมแบบลายปริซึมแล้วนะครับเออถือว่าไม่ไม่เกลือเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับอ่าอันนี้คือตัวสองเนาะ สวยเนาะซองเลยวิบวับวิบวับเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ใบที่หนึ่งนะครับหันไปทางไหน หันทางนี้เลยแล้วกันนะครับหนึ่งสองสาม อืม Mask Rider Stronger นะครับการ์ดเขาสวยมากนะเพื่อนๆดูดิโอ้โหดูดินี่ขนาดแบบกล้องไม่ใช่เป็นกล้องแบบ portrait อะไรพวกนี้นะโอ้โหสวยมากนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการ์ดระดับ rare เท่านั้นนะครับนี่คือ rare เพื่อนๆสวยมากรหัสที่หนึ่งสามสามนะครับตัวเนี้ยผมเคยมีโมเดลที่ผมซื้อในเซเว่นมาเมื่อสมัยก่อนเลยนะถ้าไปหาเจอเดี๋ยวจะขุดมาให้ดูนะว่าผมมีจริงๆนะเนี่ย อ๋อคาบูโตโร่นะครับเท่มากพลังคือสี่ล้านเก้าหมื่นเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ Mask Rider โชวะนั่นเองนะครับก็มีลิขสิทธิ์ต่างๆ Power Card by โอเดนย่าอะไรพวกนี้นะครับ สวยมากโอ้โหแบบเกินคาดมากนะครับตัวการ์ด ใบที่หนึ่งผ่านไปนะครับเดี๋ยวขอกินขนมตอนนี้ก็ เอ่อจะเที่ยงคืนแล้วที่ผมถ่ายถ่ายคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวขอชิมขนมหน่อยได้ไหมว่ารสชาติมันเป็นยังไงขนมก็แบบนี้นะครับคล้ายๆกันกับโอเดนย่านะครับ อืม จริงๆแล้วขนมโคลาอันกันนะแต่ว่ารสชาติคล้ายคลึงนะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผมว่าผมว่าอันนี้คือปลายๆตอนที่เราเคี้ยวไปผมว่ามันออกแบบหวานกว่าตัว โอเดนย่าห่อทองนิดนึงนะครับอืมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปกินต่อนะครับก็ขนมประมาณนี้ขนมอร่อยนะครับแล้วก็ แล้วก็เยอะด้วยอืมมันดู ห่อละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับในเซเว่นแถมได้การ์ดด้วยนะครับ ต่อไปซองที่สองนะครับเรายังอยู่กับลายเดิมอยู่นะครับ หนึ่งสองสามปึ๊บอืมเป็นแนวนอนนะครับ Mask Rider X นะครับน่าจะเป็นระดับ rare นะครับนี่อันนี้ก็เท่การ์ดมันสวยจริงๆนะเพื่อนๆคือแบบคือผมบอกเลยว่า การ์ดไทยนี่คือไปไกลแล้วนะครับรหัสเป็นหนึ่งสามหนึ่งนะครับอันนี้เป็นหนึ่งสามสามแล้วใบที่แล้วนะครับเอาเรื่องมากเลยนะครับการ์ดของโคโคริโอเดนย่าอันนี้นะครับ และเราก็ยังอยู่กับซองการ์ดลายเดิมอยู่นะครับ ซองที่สามหนึ่งสองสาม สกายไรเดอร์นะครับเป็น แปดสิบทับสิบเก้า นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับน่าจะรหัสอะไรบางอย่างแล้วก็มีปี อยู่ด้วยนะครับโหโคตรคลาสสิกเลยนี่ก็เป็น rare เหมือนกันเนาะหนึ่งห้าสองนะครับโหการ์ดแค่ rare เพื่อนดูดิ โคตรสวยเลยอะเป็นแบบแฟน J-Hero พวก Mask Rider วันนี้คือผมว่ากรี๊ดแตกแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมส่องตามขอบตามอะไรนี่คือแบบตำหนิผมมองไม่เห็นเลยนะคือต้องบอกแบบนั้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ซองเดิมแล้วนะครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันใช่เมซอนหรือเปล่าไม่รู้นะว่าบทมันคือยังไงผมไม่ได้ดูจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็หน้าซองก็จะเขียนว่าโคโคริแถมฟรีการ์ดมาร์คไรเดอร์ยุคโชวะนั่นเองนะครับหนึ่งใบประมาณนี้แล้วก็ด้านหลังมันจะมีระดับบอกด้วยนะครับแบบนี้ โอเคอ่ะแกะกันเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งสองสามปึ๊บอ่าเรายังอยู่กับการ์ด rare นะครับรหัสหนึ่งสองเจ็ดอันนี้น่าจะเป็น วี หนึ่ง แน่นอนเลยมันเขียนบอกอยู่ว่า Mask Rider หนึ่ง ผมจำได้ว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง มันคล้ายๆกัน สวยมากด้านหลังเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับโอเค ต่อไปนะครับ แล้วก็คือต้องบอกก่อนว่าเกิดหลังผมไปส่วนใหญ่ก็จะไม่ทันทั้งหมดนะถ้าคนที่ดูรู้จักอะไรก็น่าจะไปไปตามกันทีหลังนะพวกยุคพวกนี้คือเก่าจริงๆนะครับอย่างไอตัวนี้เขาเขียนว่าหนึ่งเก้าเจ็ดแปดถึงหนึ่งเก้าแปดศูนย์เลยเพื่อนดูดิผมจะไปทันได้ยังไง <laughs> ถูกไหมมาดูใบนี้กันต่อ หนึ่งสองสาม อันนี้เป็นระดับ double rare นะครับ Mask Rider Main นี่อันนี้เป็นแบบลายกาแล็กซี่นะครับเป็น double rare แต่ผมแอบชอบการ์ด rare มากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพื่อนลองดู อีกอันหนึงเป็น rare อีกอันหนึงเป็น double rare รหัสเป็นหนึ่งสี่แปดนะครับ สวยมากสวยมากสวยมากต้องยอมว่าเขาทำได้ดีจริงๆนะครับผมพยายามจะหมุนให้ดูหลายๆมุมเนาะ มันคือมดหรือว่ามันคือตั๊กแตนผมเคยได้ยินว่ามันคือตั๊กแตนมันมันคืออะไรใครรู้บอกผมบ้างนะครับต่อผ่านไปห้าซองแล้วอันนี้คือซองที่หกนะครับซองที่หกนะครับก็เป็นลายเนี่ยน่าจะ วี หนึ่ง กับ วี สอง แน่เลย นี่ ซองนะครับสวยมากสวยมากยี่สิบบาทอะเพื่อนขนมก็เยอะคนที่แบบ ไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามเขาอย่างผมยังชอบเลยนะตัวการ์ด หนึ่งสองสามปึ๊บ เอ้ยอะไรอะ เดี๋ยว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 นี่การอะไรอะ Super Rare Special หรือ เอส อาร์ เอส เลยนะครับที่มีทั้งหมดแปดบวกสองแบบนะครับโอ้โหเป็นแบบสีทองด้วยครับเขาบอกว่าลายเรียบโอ้โหเอาเรื่องนะครับเนี่ยน่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละมันเป็นแบบพวกพวกกีกี้นะครับน่าจะน่าจะคุ้นหน้าอยู่ในลูกสมุนของฝั่งตัวโกงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ตัวด้านหลังอะเมื่อกี้พอเขาเปิดมาผมตกใจเหมือนกันเพราะว่าการ์ดธรรมดาทั่วไปเป็นสีนี้เนาะแต่ไอการ์ดระดับ Secret Rare Special นี่คือด้านหลังจะเป็นสีแดงแบบนี้ด้วยนะครับนี่ โอ้โหยังสวยมันแบบคือข้างในมันไม่ได้ไม่ได้เป็นฟอยล์เป็นอะไรนะแต่ว่าตัวขอบเป็นสีทองทั้งหมดนะครับดูดิ อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆ เพื่อนๆซื้อไปแล้วได้กันบ้างหรือเปล่าไอ้พวกการ์ดพวกนี้นะครับมา คอมเมนต์บอกหน่อยนี่คือน่าจะเป็นการ์ดที่แบบโอ้โหระดับถ้าเทียบน่าจะเป็นแบบ feel น่าจะประมาณ เอส อาร์ หรือเปล่าที่เป็นแบบรองจาก เอส เอส อาร์ โอเคต่อไปการ์ด rare ออกเฉยอ่ะนี่เป็นซองใหม่แล้ว สองตัวนี้ผมก็มีโมเดลอะแต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ หนึ่งสองสามฟึบ อันนี้เป็นมดเขียว วี สาม ผมไม่ต้องดูเลยผมรู้ ใช่ไหมนี่ไง วี สาม คือมันมีความทรงจำอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือที่ผมบอกผมซื้อโมเดลในเซเว่นมาเมื่อสมัยก่อนพี่ชายผมเอาไปเล่นก็คือไปสู้สู้กันนะครับแล้วแล้วก็ตัวไอ้เขามันอะที่มีสองข้างตรงเนี้ย ขาดนะเขาบอกว่ามันสู้กัน มันก็ต้องบาดเจ็บเออแล้วเขาก็เอาเอาฟันกัดตัวเขาไอ้ วี สาม เนี่ยขาดไปนะครับก็กลายเป็นโลนๆนะครับไม่มีเขา วี สาม พิการซะแล้วนะครับก็เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งนะอันนี้ผมจำได้เลยว่ามันเป็น วี สาม นะและสวยมากรหัสหนึ่งสองเก้านะครับโอ้โหอันนี้คือแบบระดับ double rare นะครับสวยจริงๆนะครับต่อกันครับเดี๋ยวผมขอแกะไปเลยทีเดียวแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอพัก เบรกกินขนมเสียหน่อยนะครับ
A few minutes later.
โอเคเราเหลือกันอีกเก้าซองนะครับ เก้าห่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปทีละซองเลยเนาะหนึ่งสองสามปึ๊บเป็นระดับ rare นั่นเองนะครับอันนี้ผมชอบ Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับแต่ภาพแบบแตกๆนิดนึงนะมันแบบภาพมันเก่ามากนะหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ที่ดูช่องผมหลายๆคนน่าจะเกิดไม่ทันแน่นอนนะแต่เท่มากนะครับพวก กระบวนการ J Hero พวกนี้นะครับ โอเคต่อไป หนึ่งสองสาม ฟึบ นี่น่าจะเป็น double rare นะครับ Rider Machine V Machine นะครับ double rare นะครับอันนี้โอ้ double rare ออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคต่อ หนึ่งสองสามเป็น double rare นะครับรหัสเป็นหนึ่งสี่เก้านะครับอันนี้เป็น ศูนย์ห้าทับสิบห้า นะครับปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่น่าจะเป็นแบบกำเนิดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ Mask Rider X หรือเปล่า ไอ้พวกนี้ผมยังทันนะผมยังเคยแบบมีโมดงโมเดลมากแต่ว่าเป็นพวกไอ้ไรเดอร์ยุคหลังๆนี่ผมไม่ทันแล้วนะที่แบบรุ่นหลานผมดูแล้วนะครับ หลานผมเข้ามหาลัยแล้วนะครับเออ โอเคอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บอ่าอันนี้เป็นนี่ไงมันชื่อเมซอนลิงด้วยระดับ rare นะครับเมซอนมันเขียนอยู่ด้านล่างว่าเอ่อมาร์คไรเดอร์อเมซอนเห็นไหมด้านล่างด้านล่าง หนึ่งห้าศูนย์เนาะมันจะดูแบบมีความ dark นิดนึงนะครับมันจะดูแบบไม่เหมือนแบบฮีโร่ทั่วไปอ่ะมันเลยเด่นนะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งสองสามฟึบอ่าเป็น rare นะครับ Mask Rider หนึ่งนะครับนี่คลาสสิกมากเก่ามากเช่นกันนะครับ คนที่ชอบแบบกรี๊ดแตกแน่นอนบอกเลยต้องไปตามนะครับใครชอบพวก J-Hero พวกนี้นะครับ ผมพยายามจะหมุนให้ดูหลายๆมุมนะครับผมมองในการ์ดผมรู้สึกว่ามันเหมือนของเล่นเลยมันเก่ามากนะครับต่อไป หนึ่งสองสามฟึบอ่าอันนี้เป็น double rare นะครับ Mask Rider ทู วี สอง นั่นเอง เป็นฟอยล์แบบ Galaxy เนาะ แต่ผมแอบชอบฟอยล์ที่เป็น rare มากกว่านะครับเออสวยงามมากๆนะครับ โอเคเราเหลืออีกสามซองนะครับมาดูดิว่ามันจะมี เอส อาร์ เอส ออกอีกหรือเปล่านะครับมา หนึ่งสองสาม ปึ๊บอ่านี่ไม่ใช่แล้วนะเป็น rare นะครับเป็น Mask Rider Super วัน Blue Version โอเคมา หนึ่งสองสามปึ๊บอ่า อันนี้ซ้ำแน่เลยอ๋อไม่ซ้ำครับเพื่อนๆคือต้องบอกนะครับว่าจริงๆรหัสมันเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็น double rare แต่นี้เป็น rare นะครับแสดงว่าใช้ art เดียวกันต่างกันแค่ holo นั่นเองนะครับ แม้ผมจะขยับให้ดูมันจะวิบวับวิบวับต่างกันนะครับ โอเคมาซองสุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้ เอส อาร์ เอส อีกหรือเปล่านะครับ อ่าไม่ใช่แล้วนะครับเป็นระดับ rare นะครับ Mask Rider ทู น่าจะซ้ำนะตัวนี้อ่าไม่ซ้ำอีกแล้วก่อนหน้านี้เราได้ไปแล้วเนาะ นี่นะครับตัวการ์ด art เดียวกันแต่ว่าคนละระดับนะครับอีกอันนึงเป็น double rare อันนึงเป็น rare นะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาซองมาใส่แล้วเดี๋ยวจะ recap ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตัว Mask Rider โชวะอันนี้ก็คือมันใช้ sleeve ใช้ไซส์เดียวกันกับของโอเดนย่าพวกก่อนๆหน้านี้เลยนะครับพวกดราก้อนบอลพวกยูยูฮากุโชอะไรพวกนี้นะใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับนี่อันนี้คือซองที่ผมมีอยู่แล้วนะตอนที่ดูอ่ะชอบตัวไหนกันที่สุดอ่ะคือแบบตัวไหนเท่ที่สุดแล้วเพราะอะไรผมอยากรู้มากเลย ถ้า น่าสนใจที่ผมจะไปหา หาหนังหาอะไรดูนะครับเพราะว่าน้องรุ่นน้องผมหลายๆคนก็ชอบชอบมากๆเหมือนกันนะครับพอการ์ดไรเดอร์ของโอเดนย่าออกหูคือแบบกรี๊ดแตกเลยนะครับว่าแบบโอ้โหพี่สวยมากผมต้องโดนแน่นอนอ่าไม่รู้ว่าปัจจุบันเป็นไงบ้างแล้วนะครับเอาใส่ sleeve ก่อนเนาะเพื่อกันแบบเป็นรอยนะครับเออคืออันนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยเก็บการ์ดแล้วได้การ์ดระดับ rare ๆนี่ผมแนะนำเลยว่าต้องหา sleeve ใส่นะครับ แล้วก็แอบเสียดายนะครับที่มาแกะช้าไปหน่อยนะครับตัวซองมันถ้าเอาไปส่งทันคงอาจจะได้การ์ด เอส อาร์ เอส ที่เป็นลายพิเศษของไอ้กิกกี้แล้วนะครับอีกสองแบบที่ต้องส่งซองเปล่าไปนะครับโอ้โหก็ไม่ทันแล้วอดนะครับแล้วก็ต้องชมนะครับการ์ดคือเขาทำมายิ่งทำยิ่งแบบผมเห็นตำหนิน้อยมากคือแบบรอยตัดรอยตัวการ์ดอะไรพวกนี้คือแบบน้อยมากนะครับคือส่งเกรดน่าจะแบบลุ้นคะแนนดีๆได้เลยนะผมจะบอกให้นะอันนี้คือแบบไม่ได้อวยเพราะว่าเพราะว่าเขาส่งมาให้เรามาทำคลิปเนาะแต่มันดีเราก็ต้องชมนะแล้วก็การ์ดที่ถูกลิขสิทธิ์นี้แน่นอนครับสามารถส่งเกรดได้นะเพื่อนๆถ้าแบบมีข้อสงสัยนะการ์ดพวกนี้ส่งเกรดได้นะครับใส่ข้อมูลการ์ดอะไรการ์ดแล้วก็ไปส่งเกรดได้เลยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าต่างประเทศพวกจีนพวกอะไรอย่างนี้ที่เขามีรับบริษัทรับเกรดอะไรพวกนี้เขาจะรับการ์ดไทยแล้วแต่ผมก็คงรับแหละเพราะว่าการ์ดมันแบบถูกลิขสิทธิ์แบบนี้นะครับการ์ดจีนยังเกรดได้เลยการ์ดไทยจะไม่ได้ได้อย่างไรถูกไหมก็คือเราได้ rare ทั้งหมดสิบใบนะครับตามนี้ โอเคก็สิบใบนะครับแล้วเราก็ได้เป็น double rare ห้าใบนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นการ์ดระดับที่ rare ที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับก็เป็นการ์ดกิกี้หรือช็อกเกอร์นั่นเองนะครับตัว ลูกสมุนก๊อกแก๊กของฝั่งตัวร้ายนะครับนี่ก็จะเป็นลายชุดของเขาเนาะน่าเป็นลายชุดนะครับแล้วก็เป็นแบบสีทองตัวฟอนต์ตัวสัญลักษณ์สีทองทั้งหมดนะครับแล้วก็มี Mask Rider Showa Power Card by โอเดนย่า นะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ด้านหลังก็จะมีเขียนว่าโอเดนย่าอยู่ด้วยนะครับแบบนี้แล้วก็ ด้านหลังแตกต่างกันนะครับการ์ดระดับทั่วไปกับการ์ด E ระดับ เอส อาร์ เอส นี้นะครับนี่จะเป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับเออก็ประมาณนี้ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ์ดผมส่วนตัวผมนะผมว่าการ์ดเขาทำได้ดีมากเลยนะคือแบบพวกรอยตำนงตำหนิคือผมพยายามส่องพยายามดูแล้วคือว่าน้อยมากๆนะบางใบคือผมมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเออแล้วก็เอ่อแคมเปญที่ส่งซองขนมไปก็คือไม่ทันแล้วต้องขออภัยด้วยเพื่อนที่มาดูคลิปผมแล้วแบบเออจะแบบเห็นคลิปผมช้าจังเลยนะ <laughs> ขออภัยด้วยที่ผมทำคลิปช้านะเพราะว่าผมมีงานประจำอยู่เนาะแล้วก็เวลาว่างผมก็จะเป็นแบบช่วงเลิกงานช่วงดึกอะไรแบบนี้นะแล้วไหนจะต้องตัดต้องอะไรอีกเนาะก็ต้องขออภัยไว้ในนะที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่แบบอยากจะได้บ้างก็ไปหาซื้อได้ตาม Seven-Eleven สั่งแอปออนไลน์รอสั่งเป็นแพ็คเป็นลังอะไรแบบนี้ก็ต้องติดตามที่หน้าเพจ Big Head หรือว่าทางเพจของพี่แซมโอเดนย่านะครับแล้วก็ถ้าผมมีข่าวสารอะไรผมจะพยายามแชร์ไปที่หน้าเพจตัวเองด้วยนะเพจ BoomSteiger นะใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ไปไลค์ด้วยนะทั้งเพจพี่แซมทั้งเพจของ Big Head ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ